ค่ำคืนที่แนวชายแดนไม่อาจเรียกได้ว่าสงบ เสียงสัญญาณเตือนแทรกผ่านความมืด ท้องฟ้าตึงเครียดราวกับกำลังแบกรับบางสิ่ง ที่หนักเกินกว่าจะเป็นเพียงปัญหาท้องถิ่น ความรู้สึกนั้นทำให้เราและคุณสัมผัสได้ทันทีว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังถูกดึงเข้าสู่วงโคจรของเกมที่ใหญ่กว่าเดิมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นความขัดแย้งตามแนวพรมแดนของประเทศ เพื่อนบ้านสองฝั่งกลับกลายเป็นภาพสะท้อนของการทดสอบเส้นแดง ว่าระเบียบและสมดุลในภูมิภาคนี้ยังมีน้ำหนักมากเพียงใด เมื่อเสียงปืนเริ่มดังขึ้นคำถามจึงไม่ใช่แค่ว่าใครยิงก่อน แต่คือใครกำลังกล้าผลักเกมให้ข้ามขอบเขตที่ไม่ควรถูกแตะ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อคำประกาศแข็งกร้าวจากสหรัฐดังขึ้นว่า ไทยคือเขตห้ามแตะ ประโยคสั้นๆ แต่ทรงพลัง พอจะทำให้สมการอำนาจเปลี่ยนทิศ จากสถานการณ์ที่ดูเหมือนจำกัดอยู่ในพื้นที่ กลายเป็นประเด็นระดับยุทธศาสตร์ที่มหาอำนาจพร้อมยืนข้างอย่างเปิดหน้าสำหรับเราและคุณ นี่ไม่ใช่แค่ถ้อยคำทางการทูต แต่คือสัญญาณว่ากติกาของเกมถูกเขียนใหม่ในทันที ใครบางคนกำลังเดิมพันด้วยความเสี่ยงสูง ใครบางฝ่ายกำลังพยายามยกระดับเพื่อหวังผลที่ใหญ่กว่า และเหตุใดประเทศไทยจึงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ไม่อาจถูกปล่อยให้ล้มสมดุลได้ ก่อนจะไปไกลกว่านี้ เราอยากชวนคุณคิดและร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ต่อจากนี้ เพราะหากต้องการเข้าใจทั้งหมด เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปดูให้ชัดว่า ไฟที่ชายแดนถูกจุดขึ้นมาได้อย่างไร และเหตุใดมันจึงลุกลามจนดึงทั้งภูมิภาคเข้ามาอยู่บนเวทีเดียวกัน ทันทีที่แนวชายแดนหลายจุดปะทุขึ้นพร้อมกัน ภาพของสนามรบก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ความตึงเครียดไม่ได้ไต่ระดับเป็นวันหรือเป็นสัปดาห์ แต่ขยับขึ้นเป็นรายชั่วโมง การยิงโต้ตอบเกิดขึ้นในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญหลายแนว เสียงระเบิดที่ดังเป็นระยะทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็นสำหรับเราและคุณที่ติดตามอยู่ห่างออกมา นี่อาจดูเหมือนเหตุการณ์เฉพาะจุด แต่สำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ ทุกนาทีคือความไม่แน่นอนที่ต้องเผชิญจริง ทหารแนวหน้าต้องประจำการภายใต้ความเสี่ยงสูง ขณะที่ประชาชนในพื้นที่เริ่มรู้สึกได้ว่า ความปลอดภัยในชีวิตประจำวันกำลังถูกสั่นคลอน เมื่อพิจารณารูปแบบการปะทะอย่างละเอียด จะเห็นว่าการยิงของฝ่ายกัมพูชาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการตอบโต้ตามแนวหน้า ความพยายามยิงลึกเข้ามาในพื้นที่ด้านใน สะท้อนเป้าหมายที่ชัดเจนกว่าเดิม นั่นคือการสร้างแรงช็อกทางจิตวิทยา และทำลายขวัญกำลังใจ ไม่เพียงของทหาร แต่รวมถึงประชาชนด้วย เสียงที่ดังไกลออกไปจากแนวรบไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากเป็นความพยายามทำให้ความกลัวแผ่ขยายออกจากสนามรบไปสู่สังคมโดยรวม วิธีคิดเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าการปะทะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการป้องกันตัวแบบฉุกเฉิน แต่เป็นการเลือกใช้ความกดดันเป็นเครื่องมือ สิ่งสำคัญคือ สถานการณ์นี้ไม่อาจอธิบายว่าเป็นอุบัติเหตุทางการทหาร หรือความผิดพลาดหน้างานได้อีกต่อไป การยิงลึกและต่อเนื่องคือการเล่นกับเส้นแดงอย่างจงใจ เส้นแบ่งระหว่างการปะทะกับการท้าทายอธิปไตยเริ่มเลือนหาย และเมื่อเส้นนั้นถูกแตะซ้ำๆ เกมย่อมเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ เราและคุณจึงกำลังเห็นจุดเริ่มต้นของการยกระดับที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเมื่อไฟถูกจุดขึ้นในลักษณะนี้คำถามต่อไปไม่ใช่ว่าจะดับอย่างไร แต่คือใครจะเป็นฝ่ายตัดสินใจตอบสนองและการตอบสนองนั้นจะเปลี่ยนทิศทางของสถานการณ์ไปไกลเพียงใด ซึ่งนำเราไปสู่ฉากถัดไปของเรื่องราว เมื่อฝ่ายไทยต้องแสดงจุดยืนและการกระทำที่ชัดเจนยิ่งขึ้นในสมการที่กำลังร้อนแรงขึ้นทุกขณะ การตอบโต้ของไทยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และเป็นระบบ ราวกับทุกกลไกถูกเตรียมพร้อมไว้ล่วงหน้าแล้ว เมื่อสถานการณ์ข้ามเส้นที่ยอมรับได้ การตัดสินใจจึงไม่ล่าช้า แต่ก็ไม่ใช่การตอบสนองด้วยอารมณ์ การปฏิบัติการทางทหารถูกยกระดับด้วยความแม่นยำและวินัยสูง ทุกขั้นตอนสะท้อนถึงการควบคุมสถานการณ์อย่างมืออาชีพ ไม่ใช่เพื่อแสดงพลัง แต่เพื่อหยุดยั้งการล้ำเส้นอย่างชัดเจน สำหรับเราและคุณ ภาพที่เห็นไม่ใช่ความโกลาหลของสงคราม แต่คือการทำงานของระบบที่รู้ว่าควรทำอะไร เมื่อไหร่ และเพราะเหตุใด หัวใจของการตอบโต้ครั้งนี้คือการปกป้องอธิปไตยควบคู่ไปกับการลดผลกระทบต่อพลเรือนให้มากที่สุด เป้าหมายถูกเลือกอย่างรอบคอบ การปฏิบัติการถูกจำกัดกรอบเพื่อหลีกเลี่ยงการขยายวงความสูญเสีย ท่าทีเช่นนี้ทำให้การกระทำของไทยแตกต่างจากยุทธวิธีที่มุ่งสร้างความหวาดกลัว เพราะแทนที่จะใช้ความรุนแรงแบบไร้ทิศทาง ไทยใช้ความแม่นยำและความรับผิดชอบเป็นเครื่องยืนยันสิทธิในการป้องกันตนเอง ความเจิ้งตังไม่ได้มาจากคำอธิบายภายหลัง แต่เกิดจากวิธีปฏิบัติที่เห็นได้ชัดในสนามจริง ภาพลักษณ์ของการตอบโต้โดยชอบธรรม ไม่ใช่ยั่วยุ จึงค่อยๆชัดเจนขึ้นในสายตาของผู้ที่ติดตามสถานการณ์ ทั้งภายในประเทศและในเวทีระหว่างประเทศ การยืนหยัดด้วยวินัยทำให้ข้อความที่ส่งออกไป มีน้ำหนักมากกว่าคำพูดใดๆว่าไทยพร้อมปกป้องแผ่นดินของตน แต่ไม่ต้องการผลักสถานการณ์ไปสู่ความขัดแย้งที่เกินควบคุม อย่างไรก็ตาม การตอบโต้ที่เป็นระบบเช่นนี้ก็ทำให้เกมเปลี่ยนไปอีกระดับ เพราะเมื่อฝ่ายหนึ่งแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความแน่วแน่ อีกฝ่ายย่อมไม่อาจมองข้ามแรงสนับสนุน และปัจจัยที่ใหญ่กว่าสนามรบชายแดน ซึ่งกำลังจะก้าวเข้ามามีบทบาทอย่างเปิดเผยในลำดับถัดไปของเรื่องราว ปัจจัยที่ทำให้เกมเปลี่ยนอย่างแท้จริงไม่ได้มาจากเสียงปืนในพื้นที่ แต่จากคำประกาศที่ขีดเส้นอย่างชัดเจนของสหรัฐว่า ไทยคือเขตห้ามแตะ คำนี้ไม่ได้เป็นเพียงวาทกรรมทางการทูต หากเป็นภาษายุทธศาสตร์ที่ทุกฝ่ายอ่านออกตรงกันว่า เส้นแบ่งถูกวางไว้แล้ว และใครก็ตามที่ก้าวข้าม จะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่หนักหนากว่าการปะทะระดับพื้นที่ ความหมายของเขตห้ามแตะ คือการยกระดับสถานะของไทยจากประเทศที่ปกป้องตนเอง ไปสู่พื้นที่ผลประโยชน์ที่สหรัฐพร้อมปกป้องด้วยชื่อเสียง ความน่าเชื่อถือ และอำนาจของตนเอง สิ่งสำคัญคือสหรัฐไม่ได้เพียงแค่พูด แต่กำลังผูกอธิปไตยของไทยเข้ากับผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ของตนอย่างเป็นรูปธรรม เมื่ออธิปไตยไทยถูกเชื่อมโยงกับเสถียรภาพของภูมิภาค การล้ำเส้นจึงไม่ใช่การท้าทายไทยเพียงประเทศเดียวอีกต่อไป แต่กลายเป็นการท้าทายกรอบความมั่นคงที่มหาอำนาจมีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงสำหรับเราและคุณ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือสมการทั้งหมดถูกเขียนใหม่ในทันที จากนี้ไปทุกการตัดสินใจของฝ่ายที่คิดจะยกระดับต้องคิดถึงต้นทุนที่แท้จริง ไม่ใช่แค่จำนวนกำลังหรือระยะยิง แต่รวมถึงผลสะเทือนทางการเมือง การทูต และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คำประกาศนี้ทำให้พื้นที่ของความคลุมเครือ หดแคบลงอย่างรวดเร็ว การอ้างความผิดพลาดหน้างาน หรือความเข้าใจผิดไม่อาจใช้ได้อีกต่อไป เมื่อเส้นถูกขีดไว้ชัด เกมจึงเปลี่ยนจากการลองเชิงเป็นการวัดใจอย่างตรงไปตรงมา และในจังหวะที่ทุกฝ่ายเริ่มตระหนักว่า ต้นทุนของการเสี่ยงพุ่งสูงขึ้น ความเคลื่อนไหวถัดไปย่อมไม่ใช่แค่การตอบโต้ แต่เป็นการจัดวางกำลัง และการปรากฏตัวที่ทำให้คำเตือนนั้นมีน้ำหนักจับต้องได้มากขึ้น ซึ่งจะนำเราไปสู่ฉากต่อไปของเรื่องราว เมื่ออำนาจที่มองเห็นได้เริ่มเข้ามากดดัน สมการที่เคยคิดว่าเล่นได้โดยไม่มีราคาแพงนัก หลังจากเส้นถูกขีดไว้อย่างชัดเจน คำเตือนก็เริ่มถูกแปรเปลี่ยนเป็นภาพที่จับต้องได้ การปรากฏตัวของกำลังทางทะเลและการลาดตระเวนในพื้นที่ยุทธศาสตร์ ไม่ได้มาในลักษณะของการเผชิญหน้าโดยตรง แต่เป็นการจัดวางที่ส่งสัญญาณชัดว่า พร้อมตอบสนอง ทุกการเคลื่อนไหวถูกคำนวณจังหวะอย่างรอบคอบ เรือรบ การเฝ้าระวัง และการสื่อสารทางทหารถูกยกระดับ ให้สามารถเปลี่ยนสถานะจากเฝ้าดูเป็นปฏิบัติการได้ ในเวลาอันสั้นสำหรับเราและคุณ ความเงียบที่เกิดขึ้นบนผิวน้ำอาจดูสงบ แต่ในทางยุทธศาสตร์ นี่คือความเงียบที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เพราะมันบอกทุกฝ่ายว่าเกมไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีเทาอีกต่อไป สารสำคัญของการปรากฏตัวเช่นนี้คือ แค่แสดงตัว สมการก็เปลี่ยนทันทีกำลังที่มองเห็นได้ทำหน้าที่ลดพื้นที่ของการคาดเดาและการเสี่ยง ใครก็ตามที่กำลังชั่งใจ จะยกระดับต้องเผชิญกับภาพจริง ไม่ใช่เพียงข่าวลือหรือการประเมินบนกระดาษ การลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องทำให้ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตา และทุกความผิดพลาดมีโอกาสถูกขยายผลอย่างรวดเร็ว เมื่อความไม่แน่นอนถูกแทนที่ด้วยการเฝ้าระวังที่ชัดเจน ความกล้าที่จะลองเสี่ยง ย่อมลดลงโดยอัตโนมัติ นี่คือการใช้กำลังที่มองเห็นได้ เพื่อกดดัน ฝ่ายที่คิดจะเสี่ยง โดยไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว การป้องปรามในรูปแบบนี้ไม่ได้มุ่งยั่วยุ แต่ทำหน้าที่ควบคุมจังหวะ และบังคับให้ทุกฝ่ายคิดถึงต้นทุนที่แท้จริงของการตัดสินใจ เมื่อการปรากฏตัวกลายเป็นข้อความที่อ่านออกได้ชัดเจน เกมจึงเริ่มขยับจากการปะทะทางกายภาพไปสู่การแข่งขันในมิติที่ลึกกว่า และในจังหวะนั้นเอง น้ำหนักของข้อมูล ข่าวกรอง และเทคโนโลยีจะเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ นำเราไปสู่ฉากถัดไปของเรื่องราว ที่สนามรบไม่ได้จำกัดอยู่แค่ผืนดินหรือผิวน้ำ แต่ขยายไปสู่การควบคุมภาพรวมของสถานการณ์ทั้งระบบ เมื่อสนามรบขยายออกจากผืนดินและผิวน้ำ สงครามก็เคลื่อนเข้าสู่มิติของข้อมูลและเทคโนโลยีอย่างเต็มรูปแบบ ภาพจากดาวเทียมและข้อมูลข่าวกรองถูกเปิดเผยอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่เพื่อโอ้อวดความสามารถ แต่เพื่อทำให้ความจริงยืนอยู่เหนือการบิดเบือน การมองเห็นความเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์ทำให้ภาพรวมของสถานการณ์คมชัดขึ้นทุกขณะ จากจุดที่เคยเป็นเพียงเงาบนแผนที่ กลายเป็นข้อมูลที่ตรวจสอบได้ และเชื่อมโยงถึงกัน สำหรับเราและคุณ นี่คือการเปลี่ยนสนามรบจากการคาดเดาไปสู่การรับรู้ที่จับต้องได้ เมื่อการมองเห็นถูกยกระดับ การชี้เป้าก็เกิดขึ้นอย่างแม่นยำยิ่งกว่าเดิม ข้อมูลจากหลายแหล่งถูกหลอมรวมเป็นระบบเดียว ลดช่องว่าง เวลาระหว่างการตรวจพบกับการตอบสนองให้สั้นลงอย่างมีนัยสำคัญ สิ่งนี้ไม่ได้หมายถึงการใช้กำลังมากขึ้น แต่หมายถึงการใช้กำลังอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อวงจร การสั่งการของฝ่ายตรงข้าม ถูกกดดันหรือถูกรบกวน ความสับสนก็เกิดขึ้น โดยไม่ต้องยิงกระสุนเพิ่ม แม้แต่นัดเดียว ภาพของสงครามจึงเปลี่ยนจากการปะทะตรงหน้า ไปสู่การแข่งขันด้านความเร็ว ความแม่นยำ และการควบคุมระบบ สารที่ส่งออกมาอย่างชัดเจนคือ ความเหนือชั้นในยุคนี้ ไม่ได้วัดกันที่จำนวนกำลังพล หรืออาวุธหนักเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับระบบที่เชื่อมโยงข้อมูล การตัดสินใจ และการปฏิบัติการเข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ ฝ่ายที่ครอบครองภาพรวมของสนามรบ ย่อมเป็นฝ่ายกำหนดจังหวะเกม เมื่อเทคโนโลยีกลายเป็นตัวคูณพลัง การเคลื่อนไหวของฝ่ายที่คิดจะเสี่ยง จึงถูกจำกัดลงเรื่อยๆ และผลของความได้เปรียบเชิงระบบก็เริ่มสะท้อนออกไปไกลกว่าสนามรบ ทะลุไปถึงความเชื่อมั่นภายใน และการเมืองของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งกำลังเผชิญแรงสั่นสะเทือนที่หนักขึ้นทุกที และนั่นเองคือสะพานเชื่อมไปสู่ฉากถัดไป เมื่อแรงกดดันจากภายนอกเริ่มกัดกินเสถียรภาพจากภายในอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แรงกดดันจากสนามรบและมิติข้อมูล เริ่มสะท้อนกลับไปยังพนมเปญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สัญญาณของความตึงเครียดภายในปรากฏชัดผ่านการประชุมด่วนที่เกิดขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆ เสียงที่เคยเป็นเอกภาพเริ่มแตกออกเป็นหลายทิศ ผู้นำและฝ่ายความมั่นคง ต้องเผชิญคำถามยากขึ้นทุกวัน ว่าจะเดินเกมต่ออย่างไรในสถานการณ์ที่ต้นทุนพุ่งสูง และพื้นที่ของทางเลือกหดแคบลง ความเห็นต่างเริ่มก่อตัวเป็นสองขั้วระหว่างฝ่ายที่ต้องการลดระดับเพื่อรักษาเสถียรภาพ กับฝ่ายที่ยังยืนยันจะยกระดับทั้งที่ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวสำหรับเราและคุณ ภาพนี้สะท้อนว่าศูนย์ถ่วงของการตัดสินใจเริ่มสั่นคลอนจากภายในเอง ในแนวหน้า ขวัญกำลังใจของทหารถูกบั่นทอนจากความไม่แน่นอน คำสั่งที่เปลี่ยนจังหวะการสื่อสารที่สะดุด และการรับรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามครอบครองภาพรวมของสนามรบได้ดีกว่าเดิมทำให้ความมั่นใจที่เคยมีค่อยๆลดลง แผนการที่ถูกวาดไว้ให้จบเร็ว เริ่มเผยช่องโหว่เมื่อการคาดการณ์ไม่เป็นไปตามที่คิด ความกดดันจึงไหลย้อนกลับสู่โครงสร้างการบังคับบัญชาเอง สงครามที่เคยถูกมองว่าชนะได้เร็ว กลับกลายเป็นภาระที่ต้องแบกรับวันต่อวัน เมื่อเวลาผ่านไป ความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เริ่มชัดเจนขึ้น การยืดเยื้อไม่ได้เพิ่มโอกาส แต่เพิ่มต้นทุน ทั้งด้านทรัพยากร ความเชื่อมั่น และความชอบธรรมบนเวทีโลก จากสงครามที่คิดว่าจะชนะเร็ว จึงแปรสภาพเป็นสงครามที่ไม่มีทางออกง่าย และยิ่งพยายามคุมเกมมากเท่าไหร่ เกมก็ยิ่งหลุดมือมากขึ้นเท่านั้น ในจังหวะที่แรงสั่นสะเทือนภายใน เริ่มกัดกินเสถียรภาพนี้เอง เวทีถัดไปกำลังเปิดออก เวทีที่แรงกดดันทางเศรษฐกิจ และเส้นทางการค้าจะเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญ วัดกันว่าใครจะยืนระยะได้ท่ามกลางต้นทุนที่พุ่งสูงขึ้นทุกวัน ในขณะที่แรงปะทะทางทหาร ค่อยๆถูกควบคุม อีกสมรภูมิหนึ่งกลับเริ่มสั่นสะเทือนแรงขึ้น นั่นคือเศรษฐกิจและการค้า เส้นทางเดินเรือซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของภูมิภาค ถูกจับตาอย่างใกล้ชิด ตลาดและนักลงทุนตอบสนองต่อความไม่แน่นอน ด้วยความระมัดระวัง แผนการขนส่งถูกทบทวน ต้นทุนประกันภัยขยับขึ้น ความผันผวนเล็กน้อย ในข่าวสารก็ส่งแรงสะเทือนไปถึงการตัดสินใจทางการเงิน สำหรับเราและคุณ นี่คือภาพของสนามรบที่ไม่ต้องยิงกระสุน แต่มีผลจริงต่อชีวิตผู้คน และระบบเศรษฐกิจทั้งภูมิภาค ท่ามกลางความสั่นไหวนี้ การยืนข้างประเทศไทยอย่างชัดเจนของสหรัฐทำหน้าที่เหมือนหลักยึดที่ตรึงความเชื่อมั่นไว้ ไม่ให้หลุดลอย เมื่อเส้นทางการค้าได้รับการเฝ้าระวังและหลักการเดินเรือ เสรีถูกย้ำซ้ำอย่างเป็นรูปธรรม สัญญาณที่ส่งออกไปถึงตลาดคือระบบยังทำงานได้ นักลงทุนประเมินความเสี่ยงบนฐานข้อมูลมากกว่าความตื่นตระหนก ภาคการผลิตและโลจิสติกส์ยังเดินหน้าต่อได้ ความมั่นคงจึงแปลงร่างเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ ทั้งในต้นทุนที่ไม่พุ่งเกินควร และความต่อเนื่องของห่วงโซ่อุปทาน ในอีกด้านหนึ่ง ฝ่ายกัมพูชาต้องเผชิญต้นทุนที่ไต่ระดับขึ้นอย่างต่อเนื่อง แรงกดดันทางการเงินและการทูตเริ่มซ้อนทับกัน ช่องทางทางเศรษฐกิจตึงตัว ความเชื่อมั่นจากภายนอกลดลง และพื้นที่ในการเจรจาแคบลงทุกที สงครามที่ไม่ต้องยิง จึงกลายเป็นตัวคูณแรงกดดันที่ทรงพลัง เพราะมันบั่นทอนความสามารถในการยืนระยะ โดยไม่ต้องอาศัยการปะทะเพิ่มเติม เมื่อระบบเศรษฐกิจถูกบีบ เกมการเมืองและการทหารก็ถูกบังคับให้คิดถึงทางออกมากกว่าการยกระดับ และในจังหวะที่ต้นทุนรวมเริ่มหนักเกินรับ นี่เองคือเงื่อนไขที่ผลักดันให้สถานการณ์เคลื่อนเข้าใกล้จุดตัดสิน จุดที่การป้องปรามและความได้เปรียบเชิงโครงสร้าง จะชี้ทิศทางของบทสรุปต่อไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อแรงกดดันจากทุกมิติถาโถมเข้ามาพร้อมกัน เส้นทางของเหตุการณ์ก็ไหลไปสู่จุดหักเหอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตรรกะของเกมเริ่มชัดเจนขึ้นทุกวัน ต้นทุนที่ต้องจ่ายสูงเกินกว่าจะรับไหว ทั้งในสนามรบ ระบบสั่งการ ความเชื่อมั่นภายใน และแรงบีบจากภายนอก ทำให้พื้นที่ของทางเลือกค่อยๆ หดแคบลงสำหรับฝ่ายกัมพูชา การถอยจึงไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ หากเป็นการยอมรับความจริงว่าการยกระดับต่อไปมีแต่จะเพิ่มความเสียหายโดยไม่สร้างทางออก การหยุดยิงจึงเกิดขึ้นในฐานะผลลัพธ์ของการคำนวณที่รอบด้าน ไม่ใช่ความบังเอิญหรืออารมณ์ชั่ววูบ สิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนบทเรียนเชิงยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน เส้นแดงที่ถูกขีดไว้ชัดเจนทำให้ทุกฝ่ายรู้ว่าขอบเขตอยู่ตรงไหน พันธมิตรที่แข็งแรงทำให้คำเตือนมีน้ำหนักจริง และความพร้อมรบที่พิสูจน์ได้ทำให้การป้องปรามทำงานโดยไม่ต้องแลกด้วยการสูญเสียในวงกว้าง เมื่อองค์ประกอบเหล่านี้มาบรรจบกัน สงครามจึงถูกหยุด ก่อนจะลุกลามไปไกลกว่านี้ เราและคุณกำลังเห็นชัยชนะของการป้องปราม ที่อาศัยความชัดเจนและความเด็ดขาดมากกว่าความรุนแรง ภาพของการหยุดยิงจึงไม่ใช่เพียงการเงียบของเสียงปืน แต่คือการยืนยันว่ากติกายังมีความหมาย และการท้าทายโดยไม่คำนึงถึงต้นทุน ย่อมต้องหยุดลงเมื่อเจอความจริงที่หนักหน่วง อย่างไรก็ตาม การหยุดยิงไม่ได้หมายความว่าเกมจบลงแล้ว ความตึงเครียดอาจเปลี่ยนรูปแบบ เคลื่อนจากการปะทะตรงหน้าไปสู่แรงกดดันที่ซับซ้อนกว่า ทั้งทางการทูต เศรษฐกิจ และข้อมูลข่าวสาร และนี่เองคือประตูที่เปิดไปสู่คำถามสำคัญในช่วงต่อไป เมื่อเสียงปืนเงียบลง ใครจะกำหนดจังหวะของเกม และภูมิภาคนี้จะเดินต่อไปภายใต้สมดุลแบบใด ซึ่งนำเราไปสู่บทสรุปสุดท้ายของเรื่องราวที่ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อจากนี้ เมื่อมองย้อนกลับมาที่ภาพรวมของเหตุการณ์ทั้งหมด เราขอยืนยันอย่างชัดเจนในจุดยืนของเรา ว่าประเทศไทยมีสิทธิ์เต็มที่และชอบธรรมในการปกป้องอธิปไตยของตนเอง การยืนข้างไทยของสหรัฐไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อยั่วยุหรือผลักภูมิภาคเข้าสู่สงคราม แต่เป็นการค้ำจุนเสถียรภาพและกติกาที่ทำให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ถูกเคยยา ด้วยกำลังตามอำเภอใจ สิ่งที่เกิดขึ้นพิสูจน์แล้วว่า ความสงบไม่ได้เกิดจากการยอมถอย หากเกิดจากเส้นแดงที่ชัด พันธมิตรที่แข็ง และความพร้อมรบที่ทำให้ทุกฝ่ายต้องคิดถึงต้นทุนก่อนตัดสินใจ อย่างไรก็ตาม การหยุดยิงไม่ใช่ตอนจบสุดท้าย เกมอาจเปลี่ยนรูปแบบไปสู่ สงครามเงา ที่เงียบกว่า แต่ซับซ้อนกว่า ทั้งข่าวกรอง โดรน การบิดข้อมูล รวมถึงแรงกดดันทางเศรษฐกิจ และการทูต เส้นทางการแข่งขันอาจย้ายจากสนามรบไปสู่ห้องประชุม โต๊ะเจรจา และตลาดการเงิน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ผลแพ้ชนะค่อยๆ ถูกตัดสินโดยไม่ต้องมีเสียงปืนดังให้เห็นชัดเจน คำถามที่เราชวนคุณคิดต่อคือ ฝ่ายกัมพูชาจะถอยจริง เพื่อรักษาเสถียรภาพ หรือเพียงพักหายใจเพื่อกลับมาใหม่ในรูปแบบอื่น และอาเซียนจะเลือกบทบาทใดในระยะยาว จะยืนเป็นกลางอย่างระมัดระวัง หรือยืนข้างเสถียรภาพด้วยท่าทีที่ชัดเจนมากขึ้น หากคุณมีมุมมองหรือการคาดการณ์ของตัวเอง ชวนมาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์ แชร์มุมคิดของคุณ และกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป เพราะแม้เสียงปืนจะเงียบลงแล้ว แต่เกมอำนาจในภูมิภาคนี้ยังเดินหน้าต่อ และการติดตามอย่างมีข้อมูลคือสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงเวลาต่อจากนี้